คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงสื่อมวลชนอำเภอท่าม่วง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อาคารทรัพย์กมลเลขที่ แปดสิบเก้าทับหกสอง ถึงหกสาม หมู่สอง ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หนึ่ง แปด สื่อสร้างสรรค์เพื่อให้สังคมมีคุณภาพ ชมรมวิทยุกระจายเสียงคลื่นสะอาดร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงท้องถิ่นกาญจนบุรีเสนอข่าวต้นชั่วโมง
กสทช ลุยพื้นที่ชายแดนชวนประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ร่วมกิจกรรม รู้ก่อน รอดก่อน ปลอดภัยไปกับ กสทช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำนักงาน กสทช กำหนดมาตรการเชิงรุก ลงพื้นที่ชายแดนไทย พม่า เสริมสร้างความรู้เข้าใจแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยง เพื่อยุติวงจรการหลอกลวงประชาชนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอม รวมถึงการล่อลวงไปทำงานผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยการจัดกิจกรรม รู้ก่อน รอดก่อน ปลอดภัยไปกับ กสทช เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด ในพื้นที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรม รู้ก่อน รอดก่อน ปลอดภัยไปกับ กสทช มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดน ได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สระแก้ว เป็นต้น รู้เท่าทันกลโกง มิจฉาชีพและขบวนการค้ามนุษย์ ลดเสี่ยงถูกหลอก ป้องกันสูญเสียทรัพย์สิน สร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเหล่านี้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และบริการของสำนักงาน กสทช ได้ง่ายขึ้น โดยที่จังหวัดกาญจนบุรีนี้มีการจัดกิจกรรมในพื้นที่อำเภอเมืองไปแล้ว ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีการจัดกิจกรรมนี้ซ้ำในพื้นที่ในอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมรู้ก่อน รอดก่อน ปลอดภัยไปกับ กสทช ถูกออกแบบให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่อาจจะขาดทักษะทางดิจิทัล ทำให้เสี่ยงต่อการถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ที่ใช้เทคโนโลยีมาหลอกลวงด้วยรูปแบบต่างๆ ภายในงานมีเปิดบูธทดสอบความรู้ประชาชนในพื้นที่ให้รู้จักแยกแยะว่าสายที่โทรเข้าเป็นสายจริงหรือสายหลอก รู้ทัน เอส เอ็ม เอส ปลอม ไม่กดเปิดลิงก์อันตราย และสามารถใช้บริการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศที่น่าสงสัยได้ด้วยตัวเองฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมีการแจกแผ่นพับและบอร์ดนิทรรศการวิธีรับมือหากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพตลอดจนมีเกมสนุกๆ ให้ลุ้นรางวัลและของที่ระลึกมากมาย สร้างบรรยากาศการเรียนรู้แบบเป็นกันเองกับคนในพื้นที่ และยังเป็นการ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสำนักงาน กสทช กับประชาชนอย่างแท้จริง โดยการจัดงานได้รับความสนใจจากประชาชน นักเรียน นักศึกษาในพื้นที่ที่ทยอยมาร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชน ตลอดจนความมุ่งมั่นของสำนักงาน กสทช ที่จะปกป้องประชาชนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพออนไลน์อย่างเป็น
เชื่อว่าตอนนี้นะครับทุกคนคงได้รับ เอส เอ็ม เอส แปลกๆกันใช่ไหมครับ หรือว่าการโทรศัพท์แปลกๆเข้ามาหาใช่ไหมครับ
สำนักงานกสทช ขอให้ประชาชนระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือคนที่โทรมาขอข้อมูลทางโทรศัพท์นะครับ
แต่สิ่งที่เราควรระวังก็คือ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไป เช่นเลขบัตรประชาชนฮะหรือ username หรือ password ต่างๆเนี่ยอันนี้ห้ามให้เขาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินครับ เพราะว่าเงินในบัญชีของคุณเนี่ยอาจจะถูกดูดไปก็ได้ครับ หากใครประสบปัญหาครับ ต้องการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับ เอส เอ็ม เอส หรือโทรศัพท์หลอกลวงครับ สามารถแจ้งมายัง call center สำนักงาน กสทช หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ครับ หรือส่งมาทางอีเมลครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
พบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในครั้งหน้า